สวัสดีเด้อจ้ะ Tutaphafan จ้า มาค่ะ คลิปนี้เอ้ยนะพาอันนี่จ้ะ น้ำแอปเปิ้ลอย่างเป็นสีแดง อันนี้หมู่เพิ่นเอามาฝากเลยจ้ะ พอดีบ่ค่อยสบาย เอ้ยก็เลยนะเอามาดื่ม นี่ค่ะ แอปเปิ้ลมันสิเป็นสีแดง เนื้อข้างในเป็นสีแดงจ้ะ น้ำออกมาก็เลยเป็นสีแดง ส่วนมากแอปเปิลมันสิเป็นสีขาวเนาะค่ะเนาะ ข้างน้ำข้างใน อันนี้เพิ่นแอปเปิลเป็นเนื้อสีแดงนี่ค่ะ เนื้อสีแดงข้างใน เพิ่นก็ผ่าให้เบิ่งเด้อค่ะนี่ <coughs> นี่บ่ค่ะ กับแก้ว มา เอ้ยนะพาอันกินน้ำแอปเปิลสีแดงนี่ <coughs> หอมหอมจ้ะ หอม <coughs> อ่ะ ลองชิมก็มึงดู มันเป็นแบบใด หอมหอมขนาดไหนเนี่ย แซ่บค่ะ ออกเปรี้ยวๆ หวานๆ หวานนิดนึง เปรี้ยวนิดนึง แซ่บอันนี้ สำหรับคนเป็นไข้นี่ก็ดีเด้อว่าหั่น เพราะว่ามันมีวิตามินสูงเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะเนี่ย <coughs> นุ่มคอ นุ่มคอดี แซ่บจ้ะ <coughs> น้ำแอปเปิ้ลสีแดงเด้อจ้ะเด้อ เอา